สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกระเบื้องทะเลกันค่ะ ซึ่งเป็นอาหารว่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำน้ำจิ้มก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำทุกอย่างเสร็จนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะเย็นพอดีค่ะ อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จริงๆเราต้องใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ที่บ้านเรามีไม่พอค่ะ เราเลยผสมค่ะ เปิดเตานะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ซอสพริกค่ะ อันนี้ก็คือบ๊วยนะคะ เอาเม็ดออกค่ะ เราเอาแต่เนื้อของเขามาค่ะ คนจนเขาเดือดนะคะ ต้องคนตลอดนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลัวเขา เดี๋ยวกลัวเอ่อหม้อไหม้ค่ะ เราก็เอ่อต้มนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ แล้วเราก็เบาไฟนะคะ มาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วเราก็ชิมดูนะคะ ถ้ารสชาติได้แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ เขายังไม่เหนียวนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาเย็นก่อนค่ะ เขาถึงจะเหนียวค่ะ ต่อไปเราจะมาตำสามเกลอกันนะคะ ก็คือพริกไทยเม็ด รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ เริ่มจากเราจะตำพริกไทยเม็ดก่อนนะคะ ให้เขาละเอียดค่ะ พอพริกไทยเม็ดของเราละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไปค่ะ หั่นให้เล็กที่สุดนะคะ จะได้ตำง่ายๆค่ะ พอพริกไทยเม็ดกับรากผักชีละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ สับหยาบๆค่ะ ลงไปค่ะ ตอนนี้สามเกลอของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของไส้กันนะคะ อันนี้คือปลากายค่ะ กุ้งสับละเอียดค่ะ เอาละเอียดที่สุดเลยนะคะ เป็นกุ้งทะเลนะคะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็สามเกลอที่เราตำเมื่อกี้นี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะคลุกทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราแค่คลุกให้มันเข้ากันทั้งหมดนะคะ ก็พอแล้วค่ะ ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือแป้งปอเปี๊ยะนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็หยิบมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ตักไส้ค่ะ แล้วก็ทาค่ะ ทาอย่าหนาจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไส้เขาไม่สุกค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ แล้วก็กดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กดให้เขาติดกันค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดค่ะ ค่ะ ก็ตักเป็น ชิ้นแบบนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็ทำจนหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วก็ เราในการทอดนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้องคอยกลับดูนะคะ เพราะว่า เขาจะเกรียมเร็วค่ะ ไม่ต้องให้สีเขาเข้มมากนะคะ เพราะว่า เวลาเราตักขึ้นนะคะ น้ำมันเขาก็ยังจะเคลือบ เอ่อตัว แป้งอยู่นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแป้งเขาก็จะมีสีเข้มขึ้นอีกค่ะ พอ เราเอาขึ้นจากเตาแล้วอะค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มตักเขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็นำเขาไปสะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราขอไปทอดให้เสร็จก่อนนะคะ สำหรับปอเปี๊ยะทะเลนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ